สวนมะกรูดเงินล้านสวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำการตัดยอดมะกรูดเพื่อที่จะไปเสียบยอดบนต้นตอส้มโอนะคะ เพื่อจำหน่ายให้กับลูกค้าที่สนใจจะรับมะกรูดจากสวนของเราไปปลูกเป็นเชิงพาณิชย์หรือว่าจะรับไปขายนะคะ เนี่ยการ มะกรูดของเรานะคะ เห็นไหมคะ ใบของเราจะใหญ่ หนามน้อยหนามแทบไม่มีเลย เห็นไหมคะ ท่านผู้ชมเห็นไหมคะว่าหนามเขาน้อยมาก เนี่ยดู เนี่ยตามลำต้นเนี่ยไม่มีหนามเลยนะคะ ตามลำต้นเขาเนี่ย เห็นไหมคะ ไม่มีหนาม ไม่ใช่เรามาตัดออกหรืออะไรนะคะ เป็นพันธุ์ของเขาเอง เป็นพันธุ์ตัดใบนะคะ วิธีการตัดของเราก็จะตัด ให้เหนือกว่าข้อขึ้นมา เพราะว่าเขาจะได้นี่เห็นไหมกล้องมาทางนี้เลยค่ะ พอเราตัดเหนือปุ๊บเนี่ย อีกประมาณ7 วันเขาก็จะแตกออกมาเป็น2เป็น3เป็น4นะคะ ความยาวก็จะอยู่ที่50 เซนขึ้นไปนะคะ ที่เราจะตัดไปเสียบยอดนะคะ เห็นไหมคะ ของเราสวยมาก สวนของเราจะมีแม่พันธุ์ปลูกแม่พันธุ์เองนะคะ ค่ะ เยอะมากค่ะ ถ้าผู้ชมท่านใด สนใจที่จะรับ มะกรูดไปปลูกหรือว่า เอาไปขายก็สามารถติดต่อที่สวนมะกรูดเงินล้านได้ ได้ทั้งเพจดูได้ทั้งทาง Facebook ทั้งเพจแล้วก็ทาง YouTube ใช่ไหมคะตากล้อง
ใช่
ค่ะ ก็ ถ้าสนใจก็คือโทรมาที่เบอร์ 084 829 8564 สวนมะกรูดเงินล้านค่ะ ค่ะ ให้ท่านผู้ชมได้ชม การปลูกก็ปลูกง่ายนะคะ ไม่มีอะไรยุ่งยาก แปลงนี้อายุประมาณ3 ปีแล้วค่ะ
สวยมาก